สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกลยัน งบที่ตัดโยกไปบัตรทองประกันสังคมท้องถิ่นก็ได้ ดีกว่าตีเช็คเปล่าให้ประยุทธ์แน่ๆ จากกรณีดราม่าพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้พรรคก้าวไกลระบุว่าเป็นการพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่น กรณีออกมาตั้งคำถาม การโอนงบที่ตัดจากพรบงบ หกสิบห้า กว่า หนึ่งจุดหก หมื่นล้าน เป็นเช็คเปล่าให้นายก ต่อมานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความระบุว่า ตัดงบแล้วโหวตโยกเอางบที่ตัดไปเข้างบกลาง ให้พลเอกประยุทธ์ เป็นประเด็นที่ประชาชนควรต้องรับทราบเอาไว้ครับตัดงบเรือดำน้ำ จากนั้นก็ยกมือโหวตเอางบที่ตัดได้ไปไว้ที่งบกลางของพลเอกประยุทธ์ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ให้ แล้วก็บอกอีกว่าจะอดทนอดกลั้น นินจาน่ะ จะต้องไม่ไขว่คว้าหาเหตุผลในการดำรงอยู่ของตัวเอง แต่ต้องใช้ชีวิตในฐานะเครื่องมือของแคว้นนั้นแหละที่สำคัญสุดนี่ไม่ใช่การแทงข้างหลังเพื่อน ถ้าเป็นเพื่อนกันจริง แล้วเพื่อนกำลังถูกชวนไปเข้าแก๊งโจร จะไม่ให้ผู้เตือนอะไรเลยหรือไง ถ้าไม่เลือกที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน แล้วไปเลือกที่จะรักษามารยาทบนความไม่ถูกต้อง แซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น โลกยุคนี้เป็นโลกดิจิทัล จะช้าจะเร็ว ประชาชนก็ต้องรู้อยู่ดี เมื่อถึงเวลานั้นจะอธิบายกับประชาชนอย่างไร ว่าทำไมวันนั้นถึงเงียบ เนียน งุบงิบไม่บอกประชาชน ขณะที่วันวิภาไม้สน สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความด้วยการระบุว่า เปิดรายงานชวเลขเลยจ้า ที่ชี้แจงอธิบายแนบเอกสารประกอบมาทั้งหมด เป็นเพราะเราไม่ไว้ใจรัฐบาลค่ะ ไม่ไว้ใจการบริหารงบกลางของพลเอกประยุทธ์ ว่าจะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ตรงจุดและทั่วถึงหากอ้างเรื่องเร่งด่วนโควิด ก็สามารถให้งบบัตรทอง ประกันสังคม ท้องถิ่น ไปบริหารเองได้เลย เร็วกว่าไม่ต้องรออนุมัติงบกลาง เช่นเดียวกับวรภพวิริยะโรจน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความระบุว่า ตัดงบแล้วกรรมาธิการงบสามารถลงมติโหวตให้งบที่ตัดโยกไปยังงบบัตรทอง ไปยังโรงพยาบาลรัฐได้นะครับ ปีก่อนๆก็ทำกันแบบนี้มาตลอด เพราะผมเองก็อยู่กรรมาธิการงบปี หกสี่ แต่ปีนี้กลับอ้างว่ากลัวมหนึ่งสี่สี่ แล้วโยกเข้างบกลางซะงั้นขณะที่ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความระบุว่า ถ้าการประชุมกรรมาธิการงบมีการถ่ายทอดสด เหตุการณ์แบบเมื่อวานต่อเนื่องมาวันนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย เพราะหากประชาชนเห็นและได้ยินใครว่าพูดอะไรบ้างในห้องประชุม การเอาเข้างบกลาง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ